สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาชม ไก่ต๊อกสีม่วงดำนะครับแต่ว่ามีสีลายจุดอีกหนึ่งตัวนะครับตัวเมียมาฝากเอาไว้นะครับ รุ่นนี้ก็ 4-5 เดือนนะครับ ก็เป็นไก่วัยรุ่นนะครับไก่ต๊อกวัยรุ่นนะครับยังไม่มีแบ่งนะครับ ตอนนี้เช็คหน้าก็ได้ตัวเมียประมาณ3ตัวนะครับที่ผมคัดเอาไว้นะครับที่ทำสายนะครับ นอกนั้นก็ยังจับไม่ได้นะครับก็จะจับยากนิดนึงนะครับสำหรับรุ่นนี้ อันนี้ครับก็สวยๆนะครับ แต่ตัวผู้มีแบ่งนะครับถ้าสนใจนะครับ ไก่ต๊อกตัวผู้นะครับมีแบ่งให้นะครับมีแบ่งให้ลูกค้านะครับนำไปไขว้สายอย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูกันนะครับ นี่ สวยๆนะครับสำหรับไก่ต๊อก นะครับวัย 4-5 เดือนนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ มาอัปเดตให้ชมกันท่านใดที่สนใจเลี้ยงไก่ต๊อกนะครับก็ต้องบอกว่าไก่ต๊อกเป็นไก่ที่ เลี้ยงง่ายนะครับแข็งแรงโตเร็วนะครับ ที่สำคัญไข่ดกด้วยนะครับนี่ให้ดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับถ้าสนใจไก่ต๊อกตัวผู้นะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0611369939 นะครับหรือปรึกษาเรื่อง ในส่วนของวิธีการเลี้ยงหรืออาหารที่เลี้ยงนะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับต้องบอกว่าไก่ต๊อกเป็นไก่ที่เลี้ยงง่ายมากเลี้ยงง่ายกว่าไก่บ้านนะครับแล้วก็ที่สำคัญแข็งแรงนะครับ ถ้าเลี้ยงตอนเล็กๆนะครับตั้งแต่เล็กเขาก็จะเชื่องนะครับ ไม่หนีไปไหนนะครับ <laughs> หลายๆคนบอกว่าเลี้ยงไก่ต๊อกแล้วหนีที่จริงไม่หนีนะครับแค่สมมุติว่าถ้าเขาบินออกนอกรั้วอย่างนี้อาจจะมี สุนัขกัดอย่างนี้นะครับที่บอกว่าหายไปอาจจะหายเพราะสุนัขกัดตายอย่างนี้นะครับเราไม่รู้ นะครับนี่ครับให้ดูกันนะครับ ก็นี่ผมเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะครับฟักออกมาแล้วก็มาอนุบาลนะครับมีอยู่17ตัวนะครับ ก็ถือว่าเชื่องนะครับตอนนี้ถือว่าเชื่องในระดับหนึ่งนะครับ ว่าโดยธรรมชาติของเขาจะเป็นไก่ที่ขี้ตกใจนะครับ ก็เลี้ยงด้วยความชอบนะสำหรับผมบอกว่าถ้าใครมี พวกรีสอร์ทโรงแรมก็สำหรับ ไก่ต๊อกนะครับก็เหมาะนะครับสำหรับเลี้ยงไว้บ้านสวนหรือรีสอร์ทอย่างนี้นะครับ ให้ดูกันใกล้ๆนะครับสวยดีนะครับรุ่น 4-5 เดือนนะครับ สนใจถ้าแบ่งตัวสนใจแบ่งตัวผู้นำไปเลี้ยง <laughs> ก็มีแบ่งนะครับแต่ตัวเมียตอนนี้ผมคัดไว้3ตัวนะครับมีไม่เยอะนะครับ นี่ให้ดูกันนะครับก็ ลองสอบถามเข้ามาสำหรับใครที่สนใจไก่ต๊อกตัวผู้นะครับที่เบอร์ 0611369939 นะครับก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรนะครับมี ถ้าต้องการข้อมูลหรือสอบถามเกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงอาหารนี้ให้ยังไงอะไรยังไงนะครับให้วัคซีนหรือยาตัวไหนก็ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้การแบ่งปันนะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องการเลี้ยงหรือเรื่องอาหารครับยินดีให้คำแนะนำครับ สำหรับการตลาดนะครับสำหรับไก่ต๊อกก็จะเป็นเลี้ยงสวยงามซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเลี้ยงแล้วเขาน่ารักผมก็ไม่กล้า เชือดนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลี้ยงสวยงามอย่างนี้ที่ลูกค้ารับไปนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ สวยดีนะครับสำหรับไก่ต๊อกรุ่นนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ